วิธีการตัดต่อคลิปที่ต้องการจะเน้นย้ำช็อตสั้นๆ ย้ำๆย้ำๆแบบตัวอย่างนี้
เฮ้ย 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 ตกกระจายหมดเลย
แอบดูอะไรอ่ะ
เปล่า ดูแบบเสื้ออยู่ นี่แบบเสื้อสวยมาดูดิ เอาปะล่ะซื้อด้วยกัน
เขาทำกันยังไง ช่องพี่เปิ้ลมีข้อมูลมาบอกทุกวันไปดูวิธีทำจ้ะ
พอเราอัดคลิปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปตัดต่อคลิปกันไปกดตรงคำว่าแก้ไขที่พี่เปิ้ลวงกลมสีแดงเอาไว้ พอเข้ามาหน้านี้เดี๋ยวเราจะไปตัดส่วนที่ต้องการจะย้ำด้วยเมนูกรรไกรที่อยู่ด้านล่าง กดเข้าไปเมนูกรรไกรจะเจอคำว่าแบ่งกดคำว่าแบ่งไปที่คลิปแล้วก็ไปตัดท้ายคลิปช่วงที่ผู้หญิงเสื้อสีชมพูกระโจนออกมาตัดตรงนั้นจะได้เป็นท่อนแรก ท่อนที่สองที่จะตัดก็คือช่วงที่ผู้หญิงเสื้อสีม่วงตะโกนว่าเฮ้ย ตรงเนี้ยตัดเป็นช็อตสั้นๆ เป็นช็อตที่สอง
ต้องการจะเน้นย้ำผู้หญิงเสื้อสีม่วงที่ร้องเฮ้ยคือเป็นท่อนที่สองที่พี่เปิ้ลทำสัญลักษณ์เอาไว้ เราก็ไปหาคำสั่งคัดลอก เราต้องการจะให้มีคำว่าเฮ้ยกี่ครั้งก็คัดลอกเข้าไปพี่เปิ้ลจะคัดลอกเพิ่มอีก2ครั้งนะคัดลอกแล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีไอ้ท่อนเนี้ยเพิ่มมาอีก2อัน จากนั้นเดี๋ยวเราจะไปใส่เอฟเฟกต์เมนูเอฟเฟกต์ด้านล่างที่ทำสัญลักษณ์เอาไว้กดเข้าไปเลยค่ะมาเลือกเอฟเฟกต์ที่ทำสัญลักษณ์เอาไว้ เลื่อนความยาวของเอฟเฟกต์ให้พอดีกับคำว่าเฮ้ยจากนั้นกดบันทึกมุมขวาบน
ทำขั้นตอนถัดไปถ้าใครอยากได้เสื้อสวยๆสีแจ่มๆกดที่ตะกร้าสีเหลืองด้านล่างได้เลยค่ะ